ทหารเขมรดิ้นค่ะธงชาติไทยติดกลางปราสาทโดนตวลเปิดฉากปะทะเดือดตลอดเดือนแต่ว่ายึดไม่สำเร็จ นับตั้งแต่ที่เขมรมีการเปิดฉากปะทะกับประเทศไทยโดยหวังจะกินรวบพื้นที่สามปราสาทซึ่งได้แก่ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายและโดนตวลโดยตอนนี้บริเวณปราสาทตาเมือนธมก็มีรั้วลวดหนามกั้นไม่ให้เขมรเข้ามาบุกรุกแต่ก็ยังมีพื้นที่ปราสาทตาควายที่เราจะต้องยึดคืนกลับมาให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง ระหว่างนี้ค่ะก็มีเรื่องที่ทำให้ทหารเขมรต้องเจ็บใจถึงขั้นกระอักเพราะว่าบริเวณพื้นที่ปราสาทโดนตวลในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษบริเวณเขาสัตตโสมที่ทหารไทยได้รักษาพื้นที่เอาไว้ได้นั้นล่าสุดก็มีการติดธงชาติทำสัญลักษณ์ชัดเจนว่าเป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขมรห้ามเข้ามาแตะต้องโดยเรื่องนี้นะคะทางพี่เล็กวัฒนานานุ่วมค่ะผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังก็ได้โพสต์ข้อความระบุผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ด้วยค่ะว่า ติดธงชาติไทยปราสาทโดนตวลยังเป็นของไทยแม้ในแนวรบพระวิหารทหารเขมรจะระดมกำลังเข้าโจมตีอย่างหนักเพื่อหมายยึดครองปราสาทโดนตวลเขาสัตตโสมแต่ทหารไทยก็ยังคงรักษาไว้ได้ปราสาทโดนตวลเขาสัตตโสมถือเป็นสองในสิบพื้นที่จากสิบเอ็ดพื้นที่ที่ทหารไทยรักษาเอาไว้ได้ คงมีแค่ปราสาทตาควายเท่านั้นที่ทหารเขมรใช้เล่ห์เหลี่ยมนำกำลังเข้ายึดในตัวปราสาทตั้งแต่กลางคืนหลังทัพภาคสองประกาศเมื่อเย็น ยี่สิบสาม กรกฎาคมจะปิดปราสาทตาควายตาเมือนธมตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับวางสนามทุ่นระเบิดทหารไทยพยายามเข้ายึดคืนตลอด ห้า วันของการปะทะแต่ยังไม่สำเร็จพอถึงเดดไลน์หยุดยิงเที่ยงคืน ยี่สิบแปด กรกฎาคมซะก่อนค่ะทั้งนี้หากย้อนไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่มีการปะทะเดือดบริเวณพื้นที่ปราสาทโดนตวลนะคะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่เขมรโจมตีอย่างหนักมีเจ้าหน้าที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสองนายจากอาวุธยิงสนับสนุนในพื้นที่บริเวณกลุ่มปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ทั้งนี้ฝ่ายกัมพูชาก็ใช้จรวด บี เอ็ม สอง ยิงจากฐานยิงเขาแหลมห่างช่องจอมประมาณ หก กิโลเมตรตกใส่ปราสาทโดนตวลจังหวัดศรีสะเกษด้วยมาวันนี้เมื่อไทยทหารเราตรึงพื้นที่เอาไว้ได้แล้วก็ไม่รอช้าติดธงชาติไทยให้เขมรอกแตกกันไปเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสถานการณ์ชายแดนหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรผิดปกติทางด้านบิ๊กเล็กได้ตอบสื่อชัดๆว่าไฟเขียวให้ทหารไทยยิงได้เลยเพราะทหารเขมรละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อนด้วยการวางทุ่นระเบิดไฟเขียวตามกฎการใช้กำลังให้อำนาจแม่ทัพภาคที่สองไว้แล้วหากทหารเขมรล้ำแดนหรือว่าวางทุ่นระเบิดทหารไทยสามารถยิงเพราะทุ่นระเบิดก็คืออาวุธอย่างหนึ่งการยิงใส่ทหารไทย ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าทหารไทยเราละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเพราะฝ่ายทหารเขมรละเมิดแล้วโดยการวางระเบิดทำทหารไทยบาดเจ็บขาขาดมาหลายคน ขณะที่ทางด้านโฆษกทบค่ะก็ยืนยันคดีคลิปเสียงไม่ส่งผลดูแลชายแดนไทยกัมพูชาย้ำทบเป็นหน่วยปฏิบัติไม่เกี่ยวข้องงานบริหารไม่ว่ารัฐบาลเก่าหรือใหม่ส่วนแต่งตั้งยกย้ายนายพลยึดตำแหน่งมากกว่าตัวบุคคลจึงไม่กระทบการงานชี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอบยากจะยืดเยื้อถึงเมื่อใดเพราะว่ามีความไม่แน่นอนแต่หากไทยยิงเขมรที่ลุกล้ำเข้ามาวางระเบิดไม่ถือว่าละเมิดกติกาเพราะเขมรละเมิดทำผิดกฎมาก่อนนับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะ